ผำอันนี้คือสุดยอด
ฮะโอ้นี่ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
superfood เลยนะคะที่ได้รับความนิยมมากตอนนี้ใครรักสุขภาพไปดูเรื่องนี้กันที่กำแพงเพชรค่ะเขาปลูกผำกันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะที่โคกหนองนาบ้านสวนปันสุขค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะคุณพี่ขจีม่วงแป้นนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพดูแลแบบประคับประคองนะคะโรงพยาบาลคลองขลุงแล้วก็คุณพี่วิษณุเที่ยงงามดีค่ะเขาเลี้ยงผำแบบออร์แกนิกอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะพี่หมีภายในโรงเพาะแบบปิดด้วยนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลแล้วก็ระบบน้ำไหลเวียนเพื่อควบคุมด้านความสะอาดใช้พื้นที่ไม่มากแต่สร้างรายได้น่าพอใจเลยกำแพงเพชรนี่คือยอดของผำจริงๆนะคะ
ครับ โอ้ ดูสะอาดมาก ครับ อืม สุดยอดจริง
โดยสามารถเก็บผำขายทั้งแบบสดแล้วก็ชนิดแปรรูปชนิดแห้งแบบอบมาแล้วด้วยนะคะก็สร้างรายได้เสริมได้สัปดาห์ถึง
ครับ
2,000 ถึง 2,500 บาทกันเลยนะ
โอ้เยอะนะ
ใช่นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มผู้สนใจเลี้ยงผำด้วยนำความรู้ไปเพาะเลี้ยงได้ก็เป็นการเสริมรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะทีนี้สำหรับผำนะอันนี้ให้ข้อมูลเช่นเดียวกันเป็นพืชจิ๋วพื้นบ้านพี่หมีจัดเป็นพืชดอกขนาดเล็กที่สุดในโลกค่ะเป็นพืชน้ำสีเขียวเม็ดกลมๆเล็กๆขนาดคล้ายไข่ปลานะคะก็กระจายอยู่คลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพเลยนะคะมักจะขึ้นอยู่พื้นแหล่งน้ำที่มีความนิ่งมีน้ำนิ่งนะคะก็จัดเป็นพืชดอกไม่มีรากไม่มีใบชาวบ้านก็นำไปประกอบอาหารได้นะจะเอาไปแกงเอาไปผัดไปใส่เป็นส่วนประกอบแคนดี้ก็เอามาเหมือนแบบเป็นผงโรยเหมือนญี่ปุ่นน่ะเป็นผงโรยข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยก็เป็นการเพิ่มความหอมมันอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ครับ ครับ อร่อยด้วยนะ อ๋อครับ โรยหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เชื่อไหมพี่หมีต่างชาติรวมถึงคนไทยจัดว่าผำเนี่ยเป็น
ครับ
superfood เลยนะ
โอ้โห
ให้โปรตีนสูงมากเขามีความสะอาดเพราะผำเนี่ยถ้าเกิดว่าในการปลูกเนี่ยถ้าเกิดมีสารเคมีหรือสาร
เออ สิ่งปนเปื้อนอะไรอย่างงี้
อะไรใดสิ่งปนเปื้อน ตายยกแผงเลย
น้องไปหมดเลย
ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นการันตีความสะอาดได้นะคะอุดมไปด้วยวิตามินค่ะแร่ธาตุไฟเบอร์โปรตีนนี่เยอะมากนะพอนำมาทำแบบเป็นโปรตีนแบบสายสุขภาพสาย healthy เนี่ย
อ๋อ ครับ ถูกใจ สายสุขภาพอะไรเงี้ย
ผำนี่คือสุดยอดมากๆนะคะก็อย่างที่บอกเลี้ยงแบบการบริโภคมั่งเพราะเลี้ยงในครัวเรือนมั่งแล้วก็เหมือนถ้าเกิดว่าใครอยู่ในบ้านเนี่ยอยากจะเลี้ยงทางพลาสติกหรือกระมัง
ครับ โอ้ดูง่ายมากเลยนะ
ก็ได้ แค่นั้นง่ายๆอยู่ในถังเนี่ยได้เลยขอแค่ตรงนั้นมีความสะอาดมากพอนะคะพี่กจีก็บอกว่าได้นำผำสดเนี่ยไปอบแห้งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรก็เอามาแปรรูปทำเป็นแคปซูลนะคะก็ทานแบบเป็นแคปซูลก็ได้ง่ายต่อการบริโภคเนี่ยอย่างที่เห็นเห็นไหมคะ
ถังพลาสติก ครับ ดีอ่ะ
เป็นผงๆแบบนี้ก็ได้นะคะแบบอบแบบซองนะคะแล้วก็ทำไปประกอบอาหารพี่หมีเชื่อไหมเราชงกาแฟชงชาใส่ผำลงไปยังได้เลย
ครับ ได้เหรอ
เพิ่มโปรตีนให้ด้วยอันนี้ก็คือนิยมมากๆในกลุ่มของคนรักสุขภาพรออีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวทีนี้ทำออกมาให้พี่หมีเลย
ดีอ่ะ ครับ
สายโปรตีนแบบเนี้ย
แหมดีจัง
เดี๋ยวจัดให้เลยผำแคนดี้ลาแก่น
ต้องลองชิม
<laughs>
<laughs> อ้าวดีอะไรดีๆสร้างสรรค์ออกมานะครับผมเป็นเรื่องของกากหมูกันบ้าง
นะของดีๆนำมาฝากค่ะ เอา
โอ้ย
อันนี้ของโปรดแคนดี้ละ
ดีต่อใจนะครับผมอ้าวไปชมกันที่บุรีรัมย์ครับผมนะฮะนี่บอกเลยว่าความอร่อยไม่ธรรมดาจริงๆนะไปที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเมนูนะฮะแคบหมูทอดนะครับหรือบางคนจะเรียกว่ากากหมูก็ได้นะฮะที่
<laughs> ค่ะ
ดังมากครับของห้วยราชนะคุณจะทานเล่นก็ได้นะหรือว่ากินกับส้มตำนะโอ้โห
อันนี้ของเด็ดเลย
ดีจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ไปที่ร้านแม่แอดนะฮะอ้าวแคบหมูห้วยราชเนี่ยนะครับเขามีความกรอบอร่อยนะเรียกว่าถูกปากแน่นอนนะคือความกรอบนำแน่นะฮะมีทั้งแคบหมูสูตรโบราณน้องแคนดี้มีแบบเนื้อติดหนังพองเกลือนะเนื้อติดหนังหั่นเต๋าปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะแคบหมูไร้มัน
ค่ะ แหมพอพูดถึงของโปรดแล้วก็พากันกลืนน้ำลายกันเอือกๆค่ะ
ชอบ โอ้ แหม่ดีจริงๆนะฮะมี เมนูน้ำพริกกากหมูนะฮะซึ่งทุกเมนูน้องเคนดี้ขายไม่แพงนะถุงละ50
ค่ะ
บาทนะครับแล้วก็มีถุงละ100 บาทนะครับมีทั้งหรือว่าราคาส่งแล้วก็ราคาปลีกนะฮะโอ้โหแล้วก็ร้านเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้านเลยนะในหมู่บ้านตะไคร้นะฮะที่ตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็คือเปิดร้านนะขายนะตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเย็นของทุกวันนะเผื่อคุณผู้ชมจะแวะไปนะฮะแล้วก็ขายอยู่ที่ตลาดไนท์บาซ่านะฮะของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงหัวค่ำของทุกวัน
ค่ะ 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 นั่นแหละก็แวะเวียนกันไปเลยสำหรับใครคอแคบหมูนะคะ
อร่อยเนาะ